็กลับสวัสดีชาสกาทุกคนด้วยครับก็อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการรีวิวสกินแล้วก็อัปเดตกิจกรรมในส่วนของล่าสวนลดสกินใหม่นะครับ v n r m r l i o n b เ r d นะก็เป็นในส่วนของสกิน h e ดเข้าสู่ rv อีกแล้วเช่นเคย <c ười> แต่สกินนี้ผมรอผมรออยู่ใช่ตั้งแต่วันที่12มกราคมถึงวันที่25มกราคมนะครับเพื่อใครสนใจนะลดสูงสุดเหลือ9คูป,ปองนะครับก็กิจกรรมที่เรารอคอยครับ ก็นี่นะครับมีโอกาสได้รับส่วนลดสูงสุดถึง99%เ้วยนะก็ปบิกาสนใจก็มาได้นะครับก็มาลดกันดีกว่าเริ่มที่20ผมขอสัก70ได้ไหม30 50ก็เราก็ลดไป50%นะครับก็ ประกรถึใจก็อย่าลืมมาสุ่มกันได้นะผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะได้ส่วนลดที่เยอะกว่านี้กว่าผมน,นะครับก็ผมก็เสียไปสี่ห้า้าจะปวดไหมก็ไม่มากเท่าไหร่เฮาม,มารู้นะชื่อใหม่นะครับก็ในส่วนของกล่องสกินสามคูป,ปองนะเผื่อกครถนใจก็จับจ่ายใช้สอยได้แต่สกินถาวรอัอาตราอยู่ที่0.25%นะก็ ไม่ถึง1เปอร์เซ็นต์ก็ใครอยากเสี่ยงก็เสี่ยงนะก็เติมคูปองนะครับก็ถึงวันที่14ตามที่เราเคยพูดไว้นะมารับกันเลยอีเบนต์ congratulation เดี๋ยวไปดูเกมเกยไปเลยกว่าเล็กดูดุสพื้นหลังเปลี่ยนด้วยนะ เขียร์ได้เขียร์เลยนะครับไอ้ทุกเขีเราได้ป้อมคืนคลิปแรกเราได้ฆ่าสามแต่เราตายไปต้องแปดก็เลยไม่ได้ลงแต่ชนะนะชนะแตน มีทั้งทันเร์เบิร yes> ์ดมีทั้งซูมสนเปิดฟูพาวเวอร์ ตายไปแน่ตายนิ่ันฝันงข้ามป่านะสิประเด็นเนี่ทำไปแล้ ไม่ได้ฆ่าคนผมยังไม่ได้ฆ่าคนเลยจักแกผมยิงพลาดตั้งสามนัดผมบอกแล้วผมเล่นโดยสูงไม่เป็นกาเล่นเป็น,น,ปนไม่ได้ป้อม,มจริงไหมให้มา <laughs> I'm still the only one in the team who can cook. I watch in silence, unwavering in wind and snow. I'm going to attack! An enemy has been defeated! Kill. Shut down. team has destroyed a tower. at your command. You hello the battle different ผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะตายไวๆนี้ผมก็จะออกสิ่งที่เรียกว่าเกาะเกิดดนดวนไม่รู้ได้รีเวิร์ดไหมแต่น่าจะได้ใช้อยู่จริง <forward> defeated yes yeah, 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 no, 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 no. huh. an enemy has been defeated my eyes see through ผมโดนอะไรวะเนี่ยเรียกดารเซเลเยอรออกมาแล้วผมโดนเยอะมากคือผมแอสซิสแล้ว The ally has <laughs> been defeated. All I The vermilion bird descends, <laughs> illuminating the boundless. <laughs> ผมไม่ได้ฆ่าอีกแล้วผมได้แอสติสเนี่ยโดนสองนัดสามนัดเลยเคุค้มมาก

sky has an end. ở dinh view luôn. không ai đuổi, shutdown. không ai đuổi, shutdown. không ai đuổi, shutdown. không không ai down. không ai đuổi, shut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 down. Really? Your tower has been destroyed. <laughs> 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 I watch silently on Waverly, blue and sweet. of the Vermilion Bird. <laughs> Nothing. อะไรมันคือการจับแพนด้าขนาดนั้นนะฟังนะคับแล้ว An ally has been defeated. Enemy double kill of the Vermilion Bird Transformation move. I'm like who The sound of bullets being over. An enemy has been defeated. Enemy bloodbath. Shut down. ทำอะไรของเ,เองข้าไม่ได้คิวเลยข้าแดดแอซิสเนี่ยซิตสิเดนี่ยเอาไปทำอะไรได้ห่ามจริงเด้อ,ต,ต,อตีเลยตีเลยเดี๋ยวผมไม่นี่ให้ผมมีของดีอ Oh. Oh. Invisible to oars. Line up in the south. <laughs> of the vermilion bird. I watch in silence. Wait, enemy has been So an, an enemy has been defeated! An enemy has been defeated! An has has defeated. defeated! An enemy ต้องขอบคุณท <enemy> ุเรนนะครตอนนี้แทนทูเรนก็เล่นดีมากเลยเก็จบเกม้ที่สวยงามด้วยนี่ดูท่าดูท่าจบเกมที่สวยงามสำหรับตานี้นะก็ต้องขอบคุณทูเลนก็ช่วยเราช่วงต้นเกมนะครับเอ่อก็เราก็มีหน้าที่เป็นแค่ซัพพอร์ตนะตัวนึง เอ้ยไม่ได้ฆ่าเลยจะได้ฆ่าก็ต่อเมื่อตอนนู้นเนี่ยช่วงระหว่างที่ว่ามากันหน้าบ้านนะครับได้ยิงเลี่ยหน้านัดหนึ่งกลับถึงสวรรค์เลยถึงใจอไดีเอพีซ้่แก่ทูเลนนะครับเ p นะก็เขาก็เล่นค่อนข้างดีนะครับก็เรา s อสซีสสีดูทรงแล้วเหมือนเราจะได้ซัพพอร์ตหรือเปล่านั่นไงผมว่าแล้วซัพพอร์ตกับตีป้อมนะใครเขาฆ่าคนกันเขาเนนซัพพอร์ตกันเขาเน่นช่วยเหลือ ข้าๆก็ประมาณนี้นะเป็นไงบ้างสำหรับสกินที่มีชื่อว่า World Million b i r d นะครับเป็นในส่วนของสกินเอลสุนะเป็นสกินที่ Import มาจาก h ฮเคเช่นเคยนะครับอ่าส่วนตัวผมไม่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนั้นแต่นี่ครับผมเขาจะยาวมากนะพิเศษเพราะเวอร์ชันนู้นจะผมสั้นเนาะถ้าผมจะไม่ผิด ใช่เวอร์ชันเราจะผมยาวเพราะว่าเอลสูผมยาวไงใช่แล้วก็เก็บความรู้นะครับเผื่อใครสงสัยว่าเอลสูนเป็นตัวละครออริจินอลของ RV วไหมผมตอบให้คําเดียวว่า Import เหมือนกันจากคอนท่าที่ชื่อว่าเอลสูปกติมต้องถือปืนกลแต่เนี่ยไปถือปืนกลถือเอถือสไนเปอร์ก็ต้องขอภัยในคําที่ไม่สุภาพแล้วก็ขอภัยในการที่แบบยิงแล้วไม่ได้ฆ่าด้วยครับเพราะว่าส่วนตัวผมโดนทั้งเลียหน่าวีล่าแล้วก็เซนเนียลเนาะ ช่วงต้นเกมนะครับก็ค่อนข้างเล่นยากเราจะได้ในส่วนแค่แอซิสอย่างเดียวครับมันก็เลยดูแบบเหมือนใกล้เคียงคำว่าเกมต่ำมันก็ไม่เกมต่ำร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะก็ยังมีพลิกบ้างอะไรบ้างต้องขอบคุณแพนด้ากับทูเลนเนาะแพนด้าซัพพอตนี้ค่อนข้างเก่งเลยเพราะผมเคยเล่นก็เข้าๆเ,เข้ามานี้กันแล้วจะกรเจเน่บัตรตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ล่ากดซับนะบายเนะมนซับครับมานั่งเล่นแครี่ไปละจูจากไปด้วยลูสแปนอาร์ตนะครับอย่างเท่